สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งการตรวจท้องกับบ่าวตึงครับมื้อนี้ครับ ถึงว่าท้องหกเดือนกว่าครับ ผสมโตมาครับ ลูกสองในท้องครับ ราคาสี่หมื่นสองพันครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆครับตัวนี้ครับ สีแดงสดๆครับ มาลุ้นกันว่าจะท้องบ่ครับ ถ้าท้องนี่โอ้ยราคาพอซื้อแห้งครับพี่น้องครับ สรุปครับ ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ หกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับ สี่หมื่นสองพันครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบสองนะครับ ตัวนี้ครับ ใครได้ไปถือว่า คุ้มครับตัวนี้ครับ อ่าก็ขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่ติดตามเรื่อยมาครับ สวัสดีครับ
ดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนครับพี่น้องครับ เมื่อนี้บ่าวตึงจะพามาเบิ่งงัวท้องครับ ท้องหกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับ ตรวจท้องโดยบ่าวตึงเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น มั่นใจได้เลยครับว่าท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบสองครับ เพิ่นมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับพี่น้องครับ ผสมโตมากครับ สีแดงสดเลยครับ แดงเข้มๆครับ หนังหนาแห้งครับงัวตัวนี้ครับ นมสีเต้าทกถอนบ่มีครับ เพศเป็นเพศดำครับพ่วงหางใหญ่ๆครับ กินเฟื่องดีครับพี่น้องครับงัวตัวนี้ครับ ท้องหกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับ เพิ่นผสมโตมากครับโอ้ยครับเนื้อหนังครับ บ่าวตึงเปิดในราคาครับสี่หมื่นสองพันเท่านั้นครับท้องหกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนครับ เรื่องสีบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ เงาหางใหญ่ๆครับ เพศเป็นเพศดำครับ นมสีเต้าครับ ทกถอนบ่มีครับงัวตัวนี้ครับ งัวนิสัยดีแห้งครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับงัวตัวนี้ครับ บือลึงย่านๆครับ ประกันท้องนะครับตัวนี้ครับ โอ้กินเฟื่องดีแห้งครับพี่น้องครับท้ายสูงร้อยสามสิบสองครับ บ่าวตึงเปิดราคาเบาๆครับ สี่หมื่นสองพันเท่านั้นครับ ไก่ไก่โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับบ่าวตึงมีรถรับส่งครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้องครับงัวเลี้ยงง่ายๆครับงัวเชื่องๆครับเพิ่นมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ โอ้ยสีครับ บาดตาบาดใจแห้งครับสีครับ เบิ่งนำกันไปยาวๆครับ คลิปนี้ครับ เบิ่งครับ โอ้หนังหนาครับสีแดงสดๆครับ เพศเป็นเพศดำครับแถบหูสีแดงครับ กินเฟื่องบ่เลือกครับพี่น้องครับงัวเลี้ยงง่ายครับ เป็นงัวเลี้ยงง่ายๆครับ งัวปล่อยน้ำทงน้ำทานนี่แหละครับบ่ได้กินหัวอาหารนี่ยังครับ งัวชาวบ้านครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ เห็นคลิปบ่าวตึ๋งแล้วครับโทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับมื้อนี้ครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบสองครับ โอ้ยฮ้อนแห้งครับอากาศ โอ้ยฮ้อนแห้งอีหลีครับ ใครสนใจครับ งัวท้องหกเดือนกว่าครับพี่น้องครับ เป็นท้องที่สองครับผสมโตมากครับ เบิ่งครับพ่วงหางใหญ่ๆครับ ลำตัวยาวแข้งขาดีครับ ถกถอนบ่มีครับงัวตัวนี้ครับ ที่สำคัญคือราคาเบาแห้งครับสี่หมื่นสองพันครับ โอ้ยครับราคานี้ครับ งัวท้องอีกต่างหากครับ เบิ่งครับสวดทรงเพิ่นครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ เพศเป็นเพศดำครับ เบิ่งครับเงาหางครับ คล้ายๆงัวชาโลเล่พามาครับตัวนี้ครับ เพราะว่าได้ความหนาครับหน้าตาว่ามันชาโลเล่ครับ ไปย่างย่างย่าง ไอ้ไรเนี่ย <laughs> เร็ว อ้าวหูลายครับพี่น้องครับไล่ก็บ่ไปครับ เราตึงไล่บ่ไปเลย ย่างออกมาเร็วย่างพี่พี่ เออย่างมาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ นะครับ เบิ่งครับจมูกครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ สวดส่งครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเข้าให้ไหมครับบ่ต้องห่วงครับตัวนี้ครับ เข้ามันเก่าแล้วครับเดี๋ยวเบาตึงเปลี่ยนให้ไหมครับ โอ้ยสีครับพี่น้องครับ ไปมักสีแดงสดๆแบบนี้ครับโทรมาหาเบาตึงด่วนครับท้องหกเดือนกว่าครับพี่น้องครับ ผสมโตมาอย่างดีครับงวดตัวนี้ครับงวดนิสัยดีครับเชื่องๆครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้ครับพี่น้องครับ ทุกมื้อนี้ครับ บ่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่ครับเด็กน้อยเด็กหนุ่มครับ ผู้เสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วครับเบิ่งช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชครับพี่น้องครับ ซื้องัวกับบ่าวตึ๋งครับโดยทันสมัยแห้งครับพี่น้องครับนอนเบิ่งโทรทัศน์ก็ซื้อได้ครับงัวครับ นอนเว้นอยู่ก็ซื้อได้ครับว่าแต่จับโทรศัพท์ขึ้นมาครับพิมพ์คำว่าบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ บ่าวตึ๋งก็สิเด้งขึ้นเลยครับพี่น้องครับก็สิมีงัวงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ บ่ต้องไปตลาดยากครับพี่น้องครับความสะดวกสบาย อยู่ในมือของท่านแล้วครับ เบิ่งงัวดีๆกับบ่าวตึ๋งแล้วก็โทรมาหาบ่าวตึ๋งได้เลยครับว่าจะมักตัวใดครับ ผู้ท่านแน่ผู้บ่ท่านแน่แต่ก็บ่เป็นหยังครับ รอไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ถือตัวมากบ่ยากครับพี่น้องครับ รีบตัดสินใจเลยครับมื้อนี้ครับ หกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยครับสวดส่งครับสี่หมื่นสองพันเท่านั้นเด้อครับเด้อสี่หมื่นสองพันครับ เบิ่งครับ ถ่ายใหญ่ๆครับควงหางใหญ่ๆครับ เอาเล็บดีครับ เล็บดีคอขาดีครับโอ้เล็บสักงามครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ เล็บงามหน้าขางามครับ ยังอีกรอบ เอ้ย โอ้สี สีแดงเข้มหนังหนาครับ ไอ้ยังยัง เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ สี่หมื่นสองพันสำหรับงัวทองตัวนี้ครับ ลูกสองในท้องครับ โอ้ยบ่ไหวครับฮ้อนฮ้อน เอาตึงเขาโฮมก่อนนะครับเด้อ สำหรับท่านใดสนใจครับ ติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับมื้อนี้ครับ ท้องหกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่ติดตามเรื่อยมาครับพี่น้องครับ เพิ่นฮ้อนครับเพิ่นย่างไปหาโฮมครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ บ่าวตึ๋งก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ มามามาหาทาจบก่อน หยุดหยุด